สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แอดไปเข้าเฟซของอีหลานะคะ ไปเจอข้อความหนึ่งนะคะ ที่อีหลาโพสต์ไว้หน้าหัวเฟซบุ๊กเลยนะคะ เป็นข้อความที่น่าสงสารน้องมากเลยนะคะ มีแฟนคลับบางคนนะคะ คอมเมนต์มาในด้านลบๆนะคะ บอกว่าอีหลาซ้ำแบบของพี่ลำไยไหทองคำนะคะ ซึ่งจริงๆนะคะ ถ้าไปดูคอนเสิร์ตของอีหลาเต็มๆ จะเหมือนที่อีหลาบอกเลยนะคะ สไตล์ของการร้อง สไตล์ของการเล่นไม่ได้เหมือนกันเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเพลงบางเพลงอ่ะ พี่ลำไยก็ไม่ได้เอาไปในโชว์ของพี่ลำไยนะคะ ส่วนมากอีหลาจะมีสไตล์ของหมอลำเข้าไปแจมนะคะ ซึ่งส่วนพี่ลำไยอ่ะจะไม่มีนะคะ การที่คุณพูดอย่างเงี้ยมันทำให้จิตใจของศิลปินน่ะเขาแย่ลงนะคะ หยุดเถอะนะคะ หยุดเปรียบเทียบได้แล้วนะคะ ศิลปินทุกคนเขาก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเขาร้องเพลงเดียวกัน แล้วเรามาบอกว่าคนนั้นลอกเลียนแบบคนนี้ คนนี้ลอกเลียนแบบคนนั้น มันไม่ใช่นะคะ ถ้าเราฟังเพลงดีๆ เราดูดีๆ จะรู้เลยนะคะว่าสไตล์การร้องการเล่นของเขาอ่ะ แต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ซึ่งในพออีหลาโพสต์ออกไปนะคะ ก็มีพี่ๆแฟนคลับมาให้กำลังใจมากมายนะคะ แล้วหนึ่งในนั้นก็มีพี่ชายที่แสนดีของอีหลาด้วยนะคะ นั่นก็คือพี่ตั้มนั่นเองนะคะ พี่ตั้มก็บอกอีหลาให้ทำเต็มที่นะคะ ทำเต็มที่ให้คนดูมีความสุข ให้เจ้าภาพพอใจก็จบนะคะ เตรียม move on สู้งานต่อนะคะ ยูกิหนึ่งคนมีหน้าที่มอบความสุขให้แฟนเพลงนะคะ แล้วพี่ก็ให้กำลังใจอีหลานะคะ แล้วก็คอยเป็นห่วงอีหลาเสมอนะคะ และก็มีพี่ชายอีกคนนึงนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจอีหลานะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้จักกันเป็นช่วงสั้นๆ แต่ก็ผูกพันกับน้องสาวนะคะ แล้วก็ห่วงใยนะคะ นั่นก็คือน้องไลอันนะคะ น้องไลอันกาดบัณฑิตนะคะ ก็เข้ามาให้กำลังใจน้องนะคะ บอกฮึบฮึบนะคนเก่งนะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักอีกโมเมนต์หนึ่งเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ อีหลาปังมากๆเลยนะคะ คิวฮอตมากๆเลยนะคะ คิวเต็มเกือบทุกวันเลยค่ะ แล้วบางวันนะคะ มีตั้ง 2-3 งานเลยนะคะ ซึ่งอีหลาก็คือเก่งตามรอยของพี่ลำไยเลยนะคะ ขนาดอาจารย์ประจักษ์ชัยยังบอกเลยนะคะ ว่าเป็นเก่งเล็กเก่งใหญ่ของค่ายไหทองคำเลยนะคะ แล้วพี่กับน้องก็รักกันมากเลยนะคะ ไม่ได้มีเรื่องแตกแยกอะไรกันเลยนะคะ หยุดเถอะนะคะ หยุดเปรียบเทียบเถอะค่ะ หยุดเปรียบเทียบน้องกับพี่นะคะ ยังไงก็คือเป็นพี่น้องค่ายเดียวกันนะคะ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ ให้ค่ายมีความเจริญปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ งานเข้าเยอะๆนะคะ หยุดเปรียบเทียบได้แล้วนะคะ มาช่วยส่งเสริมศิลปินดีกว่านะคะ ทั้งพี่ลำไยกับน้องยูกินะคะ เรามาช่วยกันส่งเสริมให้มีงานทุกวันปังๆ เป็นที่รักของแฟนคลับทั่วประเทศและก็ทั่วโลกดีกว่านะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ